ตอนที่675ซือถูหนานปิดด่านฝึกตนอีกครั้ง การตายของฮวนตงถูกตระกูลฮวนตรวจพบได้ในทันทีสำหรับตระกูลขนาดใหญ่บนดาวเคราะห์เซียนหลักนั้น สมาชิกหนึ่งคนที่ถูกฆ่าตายไปทำให้เกิดการกระตุ้นขึ้น บรรชนตระกูลฮวนโกรธเกรี้ยวเมื่อได้ยินเรื่องนี้แต่ว่าดวงตาพลันส่องสว่างและระงับเรื่องการล้างแค้นดาวรานหยุนเอาไว้เขาผลักดันให้ถึงวันถ่ายโอนโลหิตสมาชิกตระกูลที่ถูกฆ่าไปเป็นคนในบัญชาของฮวนเหมยดังนั้นเมื่อทำพิธีถ่ายโอนโลหิตเสร็จ จงปล่อยให้ฮวนเหมยจัดการไม่มีใครกล้าต่อต้านบรรพชนตระกูลฮวนทุกคนต่างรู้ว่านี่คือการให้ฮวนเหมยแสดงอำนาจของนาง จึงไม่มีใครกล้ากล่าวอะไรอีกเรื่องนี้ช่างหนักแน่นผนึกดาวรานหยุนด้วยค่ายกลผนึกดวงดาวเพื่อไม่ให้มีใครหนีรอดออกมาได้ฮวนเหมยจะจัดการเรื่องนี้หลังพิธีถ่ายโอนโลหิตเสร็จขณะที่ตระกูลฮวนเคลื่อนไหวท้องฟ้าก็เปลี่ยนสีเมื่อมีค่ายกลผนึกดวงดาวดาวรานหยุนก็จะตกอยู่ในกรงขัง ส่วนหลิวเหมยนั้นหลังจากได้ยินว่าฮวนตงเสียชีวิตสีหน้านางไม่มีอาการเปลี่ยนแปลงอันใดราวกับคนที่ตายเป็นเพียงแค่มดตัวเล็กๆหลิวเหมยมองไปบนท้องฟ้าสีครามและกระซิบดาวรานหยุนเป็นการต่อสู้เพื่อแสดงอำนาจของข้าต่อตระกูลฮวนใช่ไหม จากที่อาจารย์บอกมาในระหว่างการถ่ายโอนโลหิตเขาจะถ่ายระดับบ่มเพาะบางส่วนมาให้ข้าราคานั้นต้องจ่ายด้วยการลดระดับลงหนึ่งขั้นเป็นเวลา200ปี เขาจะช่วยข้าบรรลุขั้นเทวะระดับปลายสูงสุดส่วนการเข้าสู่ด่านหยินหยางนั้นมันจะขึ้นอยู่กับความเข้าใจของข้าเอง หลังจากนั้นความแตกต่างระหว่างข้าและชายที่มาจากซูซาคุก็จะกว้างใหญ่ยิ่งขึ้น อีกไม่กี่ปีหลังจากนั้นเมื่อข้าบรรลุขอบเขตที่สองและเห็นเขาอีกครั้ง ก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ในอารมณ์แบบไหนแต่ถึงตอนนั้นเขาก็จะเป็นเหมือนกับมดเหมือนเช่นฮวนตง หลิวเหมยยิ้มบางรอยยิ้มของนางงดงามอย่างยิ่งและทำให้ใครต่อใครหัวใจสั่นไหว ทหารลาดตระเวนคู่หนึ่งได้เห็นรอยยิ้มของนางเข้าและทั้งคู่ต่างตกตะลึง แววตาเต็มไปด้วยความหลงใหลและคลุ้มคลั่งซึ่งดูคล้ายกับแววตาของฮวนตง เต๋าปีศาจสวรรค์หมื่นมายาสามารถใส่อะไรก็ได้ลงในโลกใต้ภาพมายาสายลมเบาๆพัดผ่านทำให้เส้นผมสีดำของนางปลิวไสว นางยกนิ้วขึ้นรวบผมเอาไว้ ชั่วขณะนั้นเกิดคลื่นผันผวนออกมาจากในกระเป๋า แม้ความผันผวนจะถูกจองจำอยู่ข้างในแต่มันกลับเต็มไปด้วยความไม่พอใจซึ่งค่อยๆเติมเต็มไปทั่วกระเป๋า หลิวเหมยก้มศีรษะลงสัมผัสกระเป๋าความผันผวนข้างในลดลงแต่ความขุ่นเคืองใจรุนแรงมากขึ้น หลิวเหมยกล่าวเบาๆจงเชื่อฟังเสียดีๆเจ้าไม่สามารถออกมาได้ตอนนี้นางกัดนิ้วตัวเองเล็กน้อย ป้ายใส่ข้างในกระเป๋าและเผยท่าทางเจ็บปวดความผันผวนค่อยๆเลือนหายไปอย่างสมบูรณ์และความขุ่นเคืองใจถูกระงับเอาไว้ เจ้าทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้น้ำเสียงชราดังออกมาจากด้านหลังหลิวเหมย ร่างบรรพชนตระกูลฮวนเลือนลางและปรากฏตัวออกมาเขามองกระเป๋าของหลิวเหมยและขมวดคิ้ว ข้าบอกเจ้าก่อนแล้วว่ามันดูร้ายเกินไปและเจ้าไม่ควรไปสัมผัสมัน หลิวเหมยขบคิดและไม่ได้เอ่ยตอบ บรรพชนตระกูลฮวนตะโกนสังหารสิ่งนั้นเสียตอนนี้และอย่านำมันขึ้นมาอีก หากเจ้าทำเช่นนี้ต่อไปเจ้าจะทำลายจิตใจแห่งเต๋าของตัวเอง แล้วเจ้าจะผ่านขอบเขตแรกและไปสู่ขั้นหยินหยางได้อย่างไร หลิวเหมยเงยศีรษะขึ้นมองท่านบรรพชนอาจารย์หลิวเหมยรู้ว่ากำลังทำอะไรโปรดอย่ากล่าวเรื่องนี้อีก ไม่เป็นไรบรรพชนตระกูลฮวนมองหลิวเหมยอยู่สักพักเขาถอนหายใจและเอ่ยขึ้นทำไมเจ้าต้องมาเป็นแบบนี้ ส่วนหวังหลินกำลังขี่เจ้ามังกรเงินพุ่งตรงไปหาดาวหยุนเซีย มองจากระยะไกลแล้วดาวเคราะห์หยุนเซียเป็นสีเทาหม่นเนื่องจากมีหมอกปกคลุมอย่างหนาแน่น มันหนาจนสัมผัสวิญญาณไม่สามารถมองทะลุผ่านได้ นอกจากนี้ยังมีเสียงคำรามระเบิดออกมาจากสายหมอกราวกับเป็นคำเตือนให้ทุกคนที่ผ่านมาไม่ให้เข้าไป มังกรเงินพาหวังหลินมาอยู่ด้านนอกดาวหยุนเซียและจ้องหมอกหนาแห่งนี้ ดวงตาหวังหลินส่องสว่างวาบจากนั้นตบกระเป๋านำค่ายกลกระบี่เจ็ดดาราออกมา พวกมันโคจรอย่างรวดเร็วสร้างเป็นพลังเกลียวรุนแรง เมื่อล้อมรอบด้วยพลังเกลียวนี้หวังหลินจึงก้าวไปข้างหน้าและเก็บเข็มทิศดวงดาวกลับไป เขาเข้าไปในสายหมอกด้วยค่ายกลกระบี่เจ็ดดาราที่กำลังแทงทะลุราวกับเสาเข็ม ค่ายกลกระบี่หมุนปั่นอย่างรวดเร็วผลักสายหมอกทั้งหมดเบื้องหน้าหวังหลิน แต่ว่าสายหมอกนี้หนาแน่นเกินไปแม้จะใช้วิธีนี้แต่สายหมอกเบื้องหน้าหวังหลินดูไม่มีวันหมดสิ้น หากมองจากภายนอกแล้วดูเหมือนสายหมอกกำลังกลืนกินหวังหลินด้วยซ้ำ แม้จะมีใครสักคนผ่านมาพวกเขาคงไม่รับรู้ได้ว่ามีอยู่คนหนึ่งกำลังพุ่งผ่านลงไปในส่วนลึกของสายหมอก หวังหลินมีสีหน้าเป็นธรรมชาติด้วยวังวนที่สร้างขึ้นจากค่ายกลกระบี่ ไม่มีสายหมอกส่วนไหนสามารถเข้ามาใกล้เขาได้ แต่ว่าในช่วงจังหวะนั้นรอบด้านหวังหลินก็เป็นสีเทาอย่างสิ้นเชิงจนเขาไม่อาจเห็นอะไรได้ สัมผัสวิญญาณถูกขัดขวางไปด้วยดังนั้นจึงพึ่งพาเพียงแต่สัญชาตญาณและเหาะเหินลงไป หลังจากนั้นอีกสักพักสายหมอกด้านหน้าหวังหลินก็ค่อยๆเบาบางลงหวังหลินขมวดคิ้วและเร่งความเร็วทันที หวังหลินพุ่งออกมาจากหมอกหนาแน่นดุจอุกกาบาตและฉากเหตุการณ์ที่ปรากฏเบื้องหน้าเขาได้ทำให้รูม่านตาหวังหลินหดเล็กลงในทันที ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยสายหมอกจนเห็นแสงเดือนแสงตะวันไม่อาจเล็ดลอดผ่านเข้ามาได้ พื้นดินเป็นสีดำสนิทแต่ไม่มีผลกระทบต่อสายตาของเซียน พื้นดินเต็มไปด้วยรอยแตกร้าวจนดูเหมือนมีปากขนาดยักษ์พยายามกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างกลิ่นไอแห่งความตายอันทรงพลังมีอยู่เต็มทั่วฟ้าดินกลิ่นไอนี้ไม่ได้ออกมาจากคนหรือสิ่งของ แต่มาจากทั้งดวงดาวพื้นดินที่เต็มไปด้วยรอยร้าวถูกปกคลุมด้วยหนวดเน่าที่กำลังสะบัดไปมาอย่างช้าๆมองครั้งแรกมันดูราวกับพื้นดินปกคลุมไปด้วยเส้นผม วิวทิวทัศน์นี้ทำให้จิตใจผู้คนหนักอึ้งและหักห้ามตัวเองไว้ คลื่นเสียงคำรามออกมาจากดาวหยุนเซียและส่วนใหญ่ออกมาจากใต้พื้นดิน นี่มันดาวเซียนที่ไร้ค่าอย่างแท้จริงหวังหลินขบคิดเงียบๆพลันลอยตรงไปพร้อมกับกระจายสัมผัสวิญญาณออกมามองหาสายแร่โลหะขณะที่ลอยไปนั้นเขาเห็นเมืองหลายเมืองกลายเป็นซากปรักหักพัง เห็นได้ชัดว่าสถานที่แห่งนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่ที่รุ่งเรืองมาก่อนแต่ทุกอย่างตอนนี้กลับย่อยยับไปหมดแล้วหนวดบนพื้นได้ห่อหุ้มรอบซากปรักหักพักของเมืองเหล่านั้น เมื่อมองไปจึงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่ามีเส้นผมตั้งชูขึ้นมา หวังหลินเหาะเหินข้ามผ่านท้องฟ้าอย่างเงียบๆสายตากวาดมองไปยังเมืองหลายแห่งขณะนั้นหนวดทั้งหมดที่แต่เดิมทีกวัดแกว่งไปมาพลันหยุดชะงักพวกมันทั้งหมดหดตัวกลับอย่างรวดเร็วและเลือนหายไปจากพื้นผิวเสียงคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์ดังออกมาจากเส้นขอบฟ้าไกล ก้อนเมฆแดงที่ปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างพลันพุ่งตรงเข้าหาหวังหลินอย่างบ้าคลั่ง อสูรตัวโตท่าทางดูร้ายกำลังขี่บนก้อนเมฆแดงอยู่ด้วยมันเหมือนมังกรแต่ไม่ใช่มังกร ร่างกายของมันยาวหลายหมื่นฟุตและมีสามหัว ต้องกล่าวว่ามันคล้ายกับงูมากกว่าแต่ทั้งร่างปกคลุมอยู่ในเส้นขน เจ้าอสูรร้องคำรามและพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วแม้แต่หมอกกลางท้องฟ้าก็ถูกแยกส่วนออกมาราวกับมีมือล่องหนเปิดเส้นทางให้ เมื่อหวังหินเห็นอสูรตัวนี้ด้วยสัมผัสวิญญาณสีหน้าพลันเปลี่ยนไปและร้องอุทานอสรพิษพิฆาตจันทร์เทพโบราณมีความประทับใจฝังลึกกับอสูรตัวนี้หวังหลินสูดหายใจเข้าเต็มปอดเขาลดตัวลงและเข้าลงไปใต้ดินผ่านรอยร้าวรูหนึ่งขณะเดียวกันข้อมูลเกี่ยวกับอสรพิษพิฆาตจันทร์จากเทพโบราณตู่ซือก็แล่นผ่านจิตใจ ดวงตาหวังหลินพลันเผยแสงลึกลับขึ้นทันทีอสรพิษพิฆาตจันทร์ไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติมันเป็นปรสิตพิเศษที่อาศัยอยู่ในร่างเทพโบราณตอนที่เทพโบราณมีชีวิตอยู่มันจะดูดซับเลือดของเทพโบราณตนนั้นเพื่อเอาชีวิตรอดแต่มันก็ไม่สามารถละทิ้งร่างเทพโบราณตนนั้นไว้ได้บางครั้งมันก็ถูกเทพโบราณใช้เป็นสมบัติวิเศษ เมื่อเทพโบราณตายปรสิตจะตายไปด้วยเช่นกันแต่มีโอกาสยากมากที่อสรพิษพิฆาตจันทร์จะไม่ตายและออกมาจากร่างเทพโบราณได้ยิ่งเทพโบราณแข็งแกร่งขนาดไหน อสรพิษพิฆาตจันทร์ก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นอสรพิษพิฆาตจันทร์ในเทพโบราณตู่ซือได้ตายไปทั้งหมดดังนั้นพวกมันจึงไม่ปรากฏตัวออกมา แต่กลับมีอสรพิษพิฆาตจันทร์ตัวหนึ่งปรากฏขึ้นที่นี่หรือว่าที่นี่จะมีเทพโบราณหลงเหลืออยู่แต่หากเป็นกรณีนั้นจริงๆมันคงไม่สมเหตุสมผลอย่างยิ่งดาราจากทุกชั้นฟ้าจะไม่มีใครรับรู้ได้อย่างไร หากเซียนทรงพลังเห็นสิ่งมีชีวิตตัวนี้พวกเขาคงไม่ปล่อยมันไป หวังหลินมองก้อนเมฆสีแดงขณะที่อยู่ในรอยร้าวใต้ผินดิน ร่างยักษ์ของอสรพิษค่อยๆลอยออกไปไกลและหวังหลินขบคิดอย่างเงียบเชียบชั่วขณะนี้บนดาวเซียนที่ดูธรรมดาอย่างยิ่งแห่งหนึ่งในดาราจากพันธมิตรเซียน สตรีสองคนสวมเสื้อผ้าหลากสีสันเข้าไปในเมืองหลวงของแคว้นคนธรรมดา นางแต่ละคนมีลูกแก้วส่องสว่างเจิดจ้าลอยอยู่บนแขนขวาลูกแก้วนี้ได้ปลดปล่อยกลิ่นอายสังหารทรงพลังออกมา ขณะที่นางทั้งสองกำลังเหาะเหินอยู่กลางท้องฟ้าหนึ่งในนั้นตะโกนขึ้นซือถูหนานจงออกมาเดี๋ยวนี้ คำสบถออกมาจากเมืองหลวงชายหนุ่มในชุดสีม่วงพุ่งตัวตามมา เขากระทั่งไม่ได้มองไปที่สตรีสองคนนั้นและหนีทันทีซือถูหนานเจ้าสำนักมีคำสั่งลงมาแล้วเจ้าเป็นที่ต้องการตัวของดาวหลวนเฟิงและดาวทั้งหมดตกอยู่ภายใต้ดาวหลวนเฟิง เจ้าไม่อาจหนีรอดไปไหนได้ชายคนนั้นคือซือถูหนานตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะย่ำแย่และตะโกนกลับมา บอกสาวกลิ่นเหม็นคนนั้นไปว่าหากนางยังบังคับข้าต่อไป ข้าจะแกะสลักเรื่องราวเจ้าชู้ของนางใส่หินหยกหมื่นก้อนและส่งกระจายออกไปทั่วดาราจากพันธมิตรเซียน บัดซบไล่ตามข้ามาเกือบ100 ปีนี่มันน่ารำคาญจริงๆ สตรีสองคนผสานลูกแก้วแสงสองลูกในมือเข้าด้วยกันทันที มันผสานเข้าหากันและกลายเป็นร่างสตรีที่น่าดึงดูดใจอย่างยิ่ง ครั้งนี้ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าหนีพ้นร่างของนางก้าวเท้าออกมาและยกฝ่ามือละเอียดดุจหินหยกขึ้นมา ท้องฟ้าพลันมืดมนและพื้นดินเริ่มสั่นเทาท้องฟ้าและผืนดินได้บีบอัดอย่างรวดเร็วซือถูหนานส่งเสียงร้องอย่างประหลาดเปลวเพลิงสายหนึ่งเผาไหม้ข้างในร่างกายพร้อมกับเขาพุ่งตัวออกไป ซึ่งแม้จะพุ่งออกมาได้ก็กระอักโลหิตคำโตและใบหน้าซีดเผือดทันที แม่นางกลิ่นเหม็นรอข้าก่อนเถอะข้าจะทำให้เซียนและคนธรรมดาในดาราจากพันธมิตรเซียนทั้งหมดได้เห็นนิสัยความเจ้าชู้ของเจ้า ข้าจะทำให้เจ้ามีชื่อเสียงโด่งดังในดาราจากแห่งนี้ข้าจะรักษาคำพูดซือถูหนานกระอักโลหิตอีกคำออกมาและหนีอย่างบ้าคลั่ง อย่างมากข้าก็แค่ปิดด่านฝึกตนอีกครั้งเจ้ารอก่อนเถอะ ดวงตาซือถูหนานเป็นสีแดงฉานเขาคิดในใจไว้แล้วว่าจะปิดด่านฝึกตนอีกครั้ง ซึ่งหากเขาไม่สามารถบรรลุขั้นส่องสวรรค์เขาก็จะไม่ออกมา ตอนที่676ฮวนเหมยเข้ามา พื้นที่ทางใต้ของดาวพันมายาเป็นของตระกูลฮวนซึ่งมีสระน้ำลึกแห่งหนึ่งที่เรียกกันว่าสระจันมายา พิธีถ่ายโอนโลหิตใช้ที่นี่เป็นที่ดำเนินพิธี น้ำที่อยู่ในสระถูกบรรพชนตระกูลฮวนนำออกไปแล้วเหลือทิ้งไว้แต่เพียงหลุมลึกตอนนี้เขากำลังลอยตัวอยู่เหนือสระด้วยใบหน้าเคร่งขรึม ด้านล่างเขาคือสมาชิกตระกูลฮวนหลายหมื่นคนทุกคนต่างเงียบสนิทพื้นที่หลายสิบลี้ไร้สิ้นเสียงอันใด สมาชิกตระกูลขึ้นมาที่ขอบสระทีละคนและกรีดแขนตัวเองเพื่อปลดปล่อยโลหิตออกมา เมื่อปลดปล่อยจนมีโลหิตได้เพียงพอแล้วใบหน้าแต่ละคนเปลี่ยนเป็นซีดขาวและถอยกลับด้วยใบหน้ามืดมน โลหิตค่อยๆเริ่มเติมเต็มหลุมลึกอย่างช้าๆเลือดสีแดงเข้มปลดปล่อยกลิ่นคาวไปทั่วบริเวณ โลหิตของสมาชิกตระกูลหลายหมื่นคนไม่เพียงพอที่จะเติมเต็มบ่อแห่งนี้ แต่มันก็ยังมีโลหิตอยู่ข้างในจำนวนมากคนสุดท้ายที่ปล่อยโลหิตออกมาคือบรรพชนตระกูลฮวนเขากรีดข้อมือตัวเองโดยไม่ลังเลและปล่อยโลหิตออกมาจำนวนมาก เมื่อโลหิตส่วนใหญ่ออกมาแล้วสีหน้าเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นซีดขาวท้ายที่สุดเขาก็ถอนมือ พลันสร้างผนึกขึ้นและเอ่ยเสียงเบาละลายวังวนปรากฏขึ้นข้างในสระและหมุนวนอย่างช้าๆโลหิตของคนนับหมื่นค่อยๆรวมเข้าด้วยกันจนไม่อาจแยกออกได้ พิธีถ่ายโอนโลหิตซึ่งหล่อหลอมโลหิตอันบริสุทธิ์ของตระกูลฮวนจากสมาชิกหลายหมื่นคน ได้เปลี่ยนกลายเป็นสัญลักษณ์โลหิต 1,000 รูปประทับใส่ร่างปลายทาง และท้ายที่สุดจะแยกโลหิตของร่างเป้าหมายออกมา แววตาของบรรพชนตระกูลฮวนเผยสายตาอันล้ำลึกและเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดฮวนเม่ยพ่อบุญธรรมหลิวเหมยเดินออกมาจากฝูงชนชุดราตรีสีขาวทำให้นางเผยสัมผัสแห่งความศักดิ์สิทธิ์ บรรพชนตระกูลฮวนกล่าวขึ้นเข้าไปในสระโลหิตและจงตั้งใจบ่มเพาะ หลิวเหมยยกยักหน้าและเดินเข้าหาสระโลหิตขณะที่นางเดินเข้าไปตัวเปล่ากลิ่นคาวโลหิตพุ่งเข้าหานางทันที นางขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่มุ่งมั่นก้าวเข้าไปในสระ นางเดินเข้าไปอย่างต่อเนื่องจนร่างกายผนุบลงไปในโลหิตไล่ตั้งแต่เข่าเอว หน้าอกและในที่สุดก็ทั้งร่างกาย ในสระโลหิตคนอื่นมองเห็นแต่เพียงวังวนเท่านั้นและหลิวเหมยจมหายไป บรรพชนตระกูลฮวนสูดหายใจลึกและสร้างผนึกบนฝ่ามือด้วยรูปแบบที่แตกต่างกัน เขาส่งผนึกหลายอย่างเข้าไปในสระโลหิตจนเกิดกลิ่นไอทรงพลังรั่วไหลออกมาจากเขาและกระจายอย่างช้าๆขณะที่เขาสร้างผนึกเร็วขึ้นและเร็วขึ้นนั้นสระโลหิตดูเหมือนกำลังเดือดและวังวนหมุนเร็วยิ่งกว่าเดิม เวลาผ่านไปชั่วระยะเวลาหนึ่งดวงตาบรรพชนตระกูลฮวนส่องสว่างขึ้นและตะโกน เมื่อนานมาก่อนบรรพชนของตระกูลฮวนเป็นเทพอยู่บนแดนสวรรค์อัศนี แม้แดนสวรรค์จะถูกทำลายไปแล้วแต่สายเลือดยังคงอยู่พิธีกรรมถ่ายโอนโลหิตในวันนี้เป็นการหลอมโลหิตให้กับคนที่จะกลายเป็นความรุ่งโรจน์ในอนาคตของตระกูลฮวน วิชาอันซับซ้อนร่ายออกมาจากบรรพชนตระกูลฮวน เมื่อโพล่งออกมาจากปากมันเปลี่ยนเป็นตราประทับและเข้าไปในสระโลหิตสายโลหิตจงปรากฏบรรพชนตระกูลฮวนตะโกนเสียงดังทั้งสระโลหิตพลันหยุดชะงักจากนั้นเกิดเสียงดังสนั่นสระโลหิตกลายเป็นเสาโลหิตขึ้นมาเสาโลหิตแตกสลายในพริบตาเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์โลหิตหลายชิ้นลอยอยู่กลางอากาศข้างในหลุมมีหลิวเหมยนั่งสมาธิอยู่ด้วยดวงตาปิดสนิท บรรพชนตระกูลฮวนสูดหายใจลึกจากนั้นฝ่ามือขวาสร้างผนึกและชี้ไปที่หลิวเหมย พริบตานั้นเกิดบาดแผลเปิดบนหน้าผากของนางและโลหิตไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่โลหิตไหลออกมาสีหน้าของหลิวเหมยก็ค่อยๆซีด ในจังหวะเดียวกันหนึ่งในสัญลักษณ์โลหิตกลางท้องฟ้าพลันร่อนลงมาและประทับบนหลังของหลิวเหมย จากนั้นสัญลักษณ์โลหิตจำนวนมากก็ตกลงมาตามกันประทับลงบนแผ่นหลังของนางอย่างต่อเนื่อง สัญลักษณ์โลหิตตกลงมาอย่างต่อเนื่องร่างกายของหลิวเหมยเกือบทุกกระเบียดนิ้วเต็มไปด้วยสัญลักษณ์โลหิต ดวงตาของบรรพชนตระกูลฮวนหรี่ลงและก้าวเท้าออกมาเบื้องหน้าหลิวเหมยพร้อมกับยกมือขวาขึ้นแสงลึกลับปรากฏในฝ่ามือกระพริบเปลี่ยนไปหมื่นครั้งใครที่มองมันจะเห็นความเป็นไปได้ในชีวิตทั้งหมดตั้งแต่เกิดจนถึงตาย โรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดความรักความเกลียดชังของชีวิตซึ่งทั้งหมดอยู่ภายในภาพมายา นี่คือเต๋าของบรรพชนตระกูลฮวนเต๋าไร้ลักหมื่นมายาเขาประทับฝ่ามือลงบนหน้าผากของหลิวเหมยเต๋าอันทรงพลังของบรรพชนได้ตรงเข้าสู่วิญญาณดั้งเดิมของนาง ขณะเดียวกันปราณสวรรค์ของเขาก็ไหลรินเข้าสู่หลิวเหมยโดยไม่มีการยั้งไว้ เพื่อช่วยให้นางเพิ่มระดับบ่มเพาะ ปราณสวรรค์ที่จำเป็นต่อการบรรลุขั้นเทวะระดับปลายถือว่ามีจำนวนมหาศาล ดังนั้นเซียนขั้นแรกไม่สามารถทำเช่นนี้ได้แม้แต่เซียนขั้นหยินหยางก็ไม่อาจทำได้เช่นกัน มีเพียงคนที่ก้าวเข้าสู่ขั้นที่สองอย่างแท้จริงเท่านั้นจึงจะสามารถมีพลังอำนาจต่อต้านสวรรค์แบบนี้ บรรพชนตระกูลฮวนเป็นเซียนทรงพลังที่อยู่ในขั้นที่สองเขามีระดับบ่มเพาะอยู่ในขั้นส่องสวรรค์ระดับต้น จำนวนปราณสวรรค์อันกว้างใหญ่และเต่าไร้ที่สิ้นสุดของบรรพชนตระกูลฮวน ได้รวมเข้าด้วยกันเปลี่ยนส่งให้ร่างหลิวเหมย เห็นได้ชัดว่าบรรพชนดูแลศิษย์คนนี้เป็นอย่างดียิ่งและมีเจตจำนงจะให้นางเป็นผู้นำของตระกูลฮวน ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ยอมทำให้การบ่มเพาะของตนเสียหายเพื่อช่วยนางเพิ่มระดับบ่มเพาะแบบนี้ ร่างหลิวเหมยสั่นเทาจากนั้นสัญลักษณ์โลหิตทั้งหมดที่ล้อมรอบนางก็พลันเข้าสู่ร่างกาย เปลี่ยนกลายเป็นโลหิตของตระกูลฮวนมันไหลเวียนในร่างกายนางและบังคับโลหิตเดิมทั้งหมดออกจากร่างไป ขณะเดียวกันวิญญาณดั้งเดิมของนางก็เริ่มส่องสว่างเจิดจ้าและเติบโตแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ขั้นเทวะระดับต้นขั้นเทวะระดับกลางขั้นเทวะระดับปลายขั้นเทวะระดับปลายสูงสุด สมาชิกตระกูลฮวนที่อยู่ใกล้ต่างพากันอิจฉาขั้นเทวะเป็นขอบเขตที่ทรงพลัง จะมีเซียนสักกี่คนที่อยู่ในขั้นเทวะ มีเซียนสักกี่คนที่ต้องใช้เวลาหลายพันปีเพื่อบรรลุขั้นเทวะระดับปลายสูงสุดด้วยตัวเอง หลิวเหมยคนนี้เพียงใช้เวลาน้อยกว่าครึ่งก้านธูปก็บรรลุเป้าหมายในชีวิตของคนจำนวนมากได้แล้ว แขนของบรรพชนตระกูลฮวนหดลงและเขาดูแก่ขึ้นในทันทีเขาก้าวถอยออกมาและแม้แต่ดวงตาก็หมองลง พลันมองหลิวเหมยและเอ่ยเสียงเบาตั้งแต่วันนี้ต่อไปเจ้าเป็นคนของตระกูลฮวน โลหิตตระกูลฮวนจะไหลผ่านร่างของเจ้าตอนนี้บิดาเจ้าจำเป็นต้องปิดด่านฝึกตน ระหว่างเวลานี้เจ้าต้องมุ่งมั่นบรรลุขั้นหยินหยางให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ หลิวเหมยหันกลับมามองบรรพชนตระกูลฮวนอย่างเงียบๆนางไม่ได้กล่าวอันใดและพยักหน้าเท่านั้น เต๋าปีศาจสวรรค์หมื่นมายาข้าอยากรู้เสียจริงว่าเมื่อมันก้าวสู่ขั้นที่สองแล้วจะเปลี่ยนไปแบบไหน ชายชราหัวเราะและดูเหมือนไม่สนใจความไม่เฉยเมยของหลิวเหมยพลันสะบัดแขนเสื้อและหายตัวไป ชายชราส่งเสียงดังก้องไปที่ดาวรานหยุนฮวนเหมยนี่คือการต่อสู้ของเจ้าในฐานะคนของตระกูลฮวน หลิวเหมยเงยศีรษะขึ้นนางลอยขึ้นกลางอากาศดุจเทพธิดาโดยไม่ได้มองเหล่าสมาชิกตระกูลนับหมื่นคน เป้าหมายของนางคือดาวรานหยุนนางไม่ได้พาคนติดตามไปด้วยเลยสักคนและออกไปคนเดียว ณรอยร้าวใต้ผืนดินหวังหลินถอนสายตาออกมาจากอสรพิษพิฆาตจันทร์ในแววตายังคงมีความตกใจแฝงอยู่อสรพิษพิฆาตจันทร์ตัวนี้ยาวถึงหมื่นฟุตพลังของมันไม่อ่อนด้อยไปกว่าเซียนขั้นส่องสวรรค์ หากไม่มีเทพโบราณเช่นนั้นความสามารถการโจมตีของมันไม่ได้แข็งแกร่งนัก ตราบใดที่ข้าไม่ได้ไปเริ่มยุเหย่มันเข้ามันก็น่าจะประคองร่างแรกนี้เอาไว้ หวังหลินขบคิดเล็กน้อยจากข้อมูลความทรงจำของเทพโบราณ ปรสิตที่อาศัยอยู่ในร่างเทพโบราณนั้นมีอยู่3ร่าง ร่างแรกคือตัวที่เพิ่งผ่านหน้าเขาไป ไม่มีความสามารถในการโจมตีส่วนร่างที่สองนั้นเส้นขนบนร่างทั้งหมดของมันจะหดลง และเปลี่ยนไปได้หลายรูปทรงเมื่ออยู่ในร่างเทพโบราณร่างแบบที่สองนี้ปกติคือการจำศีลของมัน ร่างที่สามคือสภาวะสุดท้ายที่แสดงขึ้นมาตอนที่มันโจมตี เส้นขนแต่ละเส้นจะยืดยาวออกมาและยาวได้เท่ากับขนาดร่างกายของมัน หากเผชิญกับอสรพิษพิฆาตจันทร์ในสภาวะนั้นพวกเขาต้องหนีทันทีไม่เช่นนั้นจะเสี่ยงการถูกโจมตี หวังหลินขบคิดเขาก้าวลงไปในรอยร้าวให้ลึกขึ้นกระจายสัมผัสวิญญาณออกมาเพื่อตามหาสายแร่ธาตุโลหะ น่าประหลาดเล็กน้อยที่อสรพิษพิฆาตจันทร์ปรากฏตัวที่นี่มันไม่ใช่อสูรที่ข้าจะไปตอแยได้ ดังนั้นข้าควรจะหลีกหนีมันเสียดีกว่าและเอาสมาธิมาค้นหาสายแร่โลหะ หวังหลินเคลื่อนไหวอยู่ใต้ดินส่วนลึกด้วยความเร็วสูง ในไม่นานเขาก็ถึงจุดไปต่อไม่ได้แต่หวังหลินไม่ได้หยุดชะงักเขาพุ่งเข้าไปในผนังร่างกายจมเข้าไปและลดลงอย่างต่อเนื่องโดยใช้วิชาหลบหนีปฐพี ขณะที่เคลื่อนไหวไปหวังหลินก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยมีของเหลวเหนียวๆที่ออกมาจากดินโคลนรอบตัวอย่างต่อเนื่อง หากไม่ใช่เพราะว่าเขามีปราณสวรรค์รอบร่างกายหวังหลินคงจมไปในของเหลวนี้แล้ว ที่นี่ประหลาดมากดวงตาหวังหลินส่องสว่างและกระจายสัมผัสวิญญาณออกมาไกลขึ้นและไกลขึ้น บางครั้งเขาก็สัมผัสถึงความผันผวนทรงพลังได้และทุกครั้งที่ทำเช่นนั้นเขาก็จะค้นไปรอบๆทันที สัมผัสวิญญาณของหวังหลินกระจายออกมาอย่างต่อเนื่องจนเกือบผ่านดวงดาวได้ทั้งหมด หวังหลินขมวดคิ้วทันทีในส่วนที่ลึกที่สุดของดาวดวงนี้หวังหลินได้เห็นสายแร่โลหะที่ตรงดิ่งไร้จุดสิ้นสุดสายแร่นี้อยู่ลึกมากในดวงดาวปลายสุดของมันทะลุออกจากพื้นไปบนดาวเคราะห์ข้างเคียง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมตระกูลฮวนถึงพบสายแร่นี้ได้ หวังหลินขมวดคิ้วมากขึ้นและมากขึ้นเขาไม่ได้เคลื่อนไหวทันทีแต่เริ่มครุ่นคิดหากสายแร่โลหะนี้ถูกซ่อนไว้อย่างดีเช่นนั้นมันก็มีเหตุผลอยู่แต่สายแร่นี้ไม่ได้ซ่อนตัวไว้เลยเซียนขั้นเทวะใดที่ผ่านมาที่นี่จะพบเจอได้ทันที นี่นับว่าเป็นเรื่องประหลาดหวังหลินตรวจสอบสายแร่อย่างละเอียดแต่เขาไม่อาจพบอะไรได้ หลังจากขบคิดอยู่ชั่วครู่สายตาเผยแววมุ่งมั่นสะบัดแขนและฉีกพื้นดินเบื้องหน้าออกมา หวังหลินตรงเข้าไปหาส่วนลึกที่สุดของสายแร่โลหะ ไม่นานนักเขาก็มาถึงสิ่งปรากฏเบื้องหน้าตอนนี้คือสายแร่ขนาดใหญ่ที่มีจุดแสงสีทองอยู่จำนวนมากสายแร่มหึมาแห่งนี้ดุจมังกรขดตัวล้อมรอบดาวหยุนเซีย หวังหลินขบคิดเล็กน้อยพลันเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างช้าๆเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ หลังจากเห็นอสรพิษพิฆาตจันนั้นเมฆอึมครึมก็ปกคลุมไปทั่วจิตใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ